สวัสดีค่ะ โคกหนองนาโมเดล ดรกรุณา ภู่มะลิ ตำบลบ้านชุ้ง อำเภอนครหลวง ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ จากการดำเนินงานขอเรียนถึงการดำเนินงานที่ผ่านมาที่ทำโคกหนองนาโมเดล ทำระบบน้ำ การปลูกป่า และการรักษาสภาพของดิน การสร้างที่อยู่อาศัยและระบบน้ำ วันนี้ได้มีความรู้ที่จะนำเสนอเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดิน เป็นแหล่งเรียนรู้ขอเรียนเชิญท่านได้ติดตามเพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะคะ ธนาคารน้ำใต้ดิน เอ่อ เป็นระบบปิดนะคะ เอ่อ เป็นการทำรางระบายน้ำไร้ท่อเพื่อแก้ปัญหาของน้ำที่ใช้นะคะ เพื่อปรับสภาพของน้ำแล้วนำมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการพบข้อปัญหาก็คือน้ำจากการใช้สอยนะคะ เอ่อ มีกลิ่นก็จึงได้ดำเนินการระบบธนาคารน้ำใต้ดิน สามารถแก้ปัญหาได้ แล้วก็ยังมีประโยชน์ที่สามารถนำน้ำกลับมาใช้ให้ความชุ่มชื้นกับพืชสะอาดปลอดภัยแล้วก็ไร้กลิ่นนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทีมงานที่ได้ช่วยเหลือนะคะ ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะคะ ทำให้พืชผลไม้เติบโต แล้วก็ เอ่อ ระบบนิเวศสมบูรณ์ขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมสราวุธพุทธรักษานะครับ จากบริษัทเอเชียกรีนเอเนจีจำกัดมหาชนนะครับผม วันนี้เรามาทำโครงการธนาคารน้ำใต้ดิน และก็ระบบรางน้ำไร้ท่อกันนะครับ สาเหตุที่ต้องมาทำกันที่นี่ ที่นี่ก็คือบ้านของดร
กรุณา
กรุณาภู่มะลินะครับ ที่เราจะมาที่ประสบปัญหาก็คือการมีน้ำขังในพื้นที่ที่เป็นอ่าห้องน้ำซึ่งการเป็นท่อน้ำทิ้งลงมาอย่างเงี้ยครับ มีปัญหาน้ำขังแล้วก็ไม่มีทางน้ำไหลมา ทางนี้เราก็เลยมาปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงดี จนมาเจอโมเดลของธนาคารน้ำใต้ดินที่สามารถเอามาปรับใช้กับในพื้นที่ที่เกิดปัญหาตรงนี้นะครับสำหรับธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ตัวนี้จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดที่จะใช้มีในการ ช่วยให้แก้ไขปัญหาน้ำขัง เรื่องของแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้อย่างเงี้ยครับโดยที่เอามาผสมผสานกับระบบรางน้ำไร้ท่ออย่างเงี้ยครับในการส่งน้ำเพื่อปรับเข้ามาอยู่ในธนาคารน้ำใต้ดินตรงนี้อย่างเงี้ยครับผมในพื้นที่ที่เราทำตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สัก ห้าสิบเมตรนะครับในการเลี้ยวปรับน้ำจากพื้นที่น้ำขังตรงตรงท่อระบายน้ำตรงนี้ที่ไม่มีท่อน้ำทิ้งที่ไม่มีน้ำอยู่อย่างเงี้ยครับที่ไม่มีการไหลของน้ำก็ปรับขุดท่อเป็นเป็นรางระบายน้ำลงมาอย่างเงี้ยครับเพื่อกลับเข้ามาเป็นอยู่ในถังธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อเราจะเก็บน้ำตรงนี้เนี่ยเอาสามารถไปใช้ประโยชน์ต่อไปในด้านการเกษตรและการรดน้ำต้นไม้ต่างๆในการดูแลต้นไม้อย่างเงี้ยครับผมส่วนระบบการทำยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผมครับ สวัสดี ครับสำหรับขั้นตอนในการดำเนินการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาดูที่ต้นทางของเราปัญหาของเรานะครับก็คือ ตัวท่อน้ำเนี้ย มีปัญหาเรื่องการน้ำขังซึ่งไม่มีทางไหลนะครับเราก็เลยปรับโดยการที่เราขุดร่องขนาดห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรนะครับเป็นร่องยาวขึ้นมา จากนั้นเนี่ยเราก็เลี้ยวกลับเข้ามาเพื่อเข้าไปในถังธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดของเราอีกถังหนึ่งเพื่อกรองน้ำเอามาใช้ต่อนะครับครับทีนี้ในสำหรับอุปกรณ์ วัสดุต่างๆที่เรามาใช้นะครับเราก็จะใช้วัสดุที่มีอยู่ภายในพื้นที่ของเรานะครับที่จะเห็นก็คือจะเป็นเศษอิฐเศษปูนต่างๆซึ่งเป็นวัสดุก่อสร้างที่เหลือใช้นะครับเราเอานำมาใช้โดยที่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใช้หิน หินก้อนเล็กนะครับโรยข้างล่างก่อนปูพื้นข้างล่างประมาณสิบเซนติเมตรนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะใช้หินก้อนใหญ่เป็นเศษวัสดุต่างๆประมาณนี้นะครับทับลงไป เทลงไปให้ให้ถึงประมาณให้เหลือไว้ประมาณสิบเซนติเมตรนะครับที่เห็นว่ามันจะมีเศษถ่านอยู่เนี้ยเพื่อเราใช้ในการกรองกรองสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็ดับกลิ่นของน้ำที่มาจากในห้องน้ำนะครับเพื่อจะให้กลิ่นเนี่ยถ่านเนี่ยดับกลิ่นไม่ให้มีกลิ่นนะครับผมทีนี้ในส่วนของ ท่อตรงนี้ บริเวณนี้จะเป็นจุดพักน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดใหญ่เราขุดประมาณหนึ่งเมตรคือคูณหนึ่งเมตรนะครับที่ลึกลงไปแล้วก็มีสะดือใต้ดินลงไปอีกประมาณสักสามสิบเซนในการที่ลงไปข้างล่างเนี้ยเพื่อเพื่อในการกรองน้ำระดับหนึ่งนะครับในนี้ก็จะใส่ถ่านใส่เศษเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นวัสดุเนี้ยครับให้เต็มเลยหลังจากนั้นเนี่ย พอพอเราเทหินไว้หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะปูด้วยผ้า ปูไนล่อนสีฟ้านะครับทับอีกรอบหนึ่งแล้วก็หินกรวด ปูอีกรอบหนึ่งแล้วนี่จะสวยงามแล้วครับ นี้ระบบการใช้ก็คือน้ำไหลลงมาน้ำกรอง กรองจากเศษถ่านเศษอะไรมาอย่างเงี้ยครับก็จะไหลเข้ามายังบ่อพักน้ำของเราซึ่งบ่อนี้ค่อนข้างที่จะ น้ำค่อนข้างจะสะอาดเพราะเกิดจากการกรองน้ำของเราแล้วอย่างเงี้ยครับผมซึ่งจะเป็นต่อไปแล้วก็ในเฟสต่อไปเนี่ยเราจะใช้ น้ำตรงนี้มาใช้รดน้ำต้นไม้ต่อได้อีกทีหนึ่งครับซึ่งแก้ปัญหาเรื่องน้ำขังแล้วก็ แก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งไปในได้ในตัวนะครับผมครับ